สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้สุชาติจะมานำเสนอ การเปิด แล้วก็ test ระบบ WCL 2205FT นะครับ 3x3 นะครับเป็นสถานีจ่ายน้ำนะครับ จะทำการติดตั้งระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ เมื่อกี้ไล่ไปไล่มานะครับวันนี้9โมงกว่าแล้วนะครับ ทดลองโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ได้นะครับออกน้อยๆนะครับตอนนี้9โมงความเข้มของแสงไม่ได้นะครับ ก็สลับเฟสไปกลับเฟสมานะครับเมื่อกี้มันหมุนย้อนกลับทาง ก็ไปสลับระหว่าง W กับ U นะครับก็ได้เฟสตรงแล้วนะครับ เมื่อกี้มันหมุนย้อนกลับมานะครับตอนนี้มันหมุนไปตาม เข็มนาฬิกาแล้วนะครับ ตอนนี้ลองไฟฟ้านะครับลอง250 220 โวลต์นะครับ ระยะการต่อจากแผงมานี่นะครับ60 เมตร นะครับ60 เมตร สาย3คอ 2.5 นะครับ ก็ตอนนี้ลองระบบดูนะครับ ก็ มีแรงดันเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดูดปุ๋ยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเดินตามสายไปดูว่า นี่ครับมีรอยรั่วซึมนะครับผมก็ทำการแก้ไขแล้วก็ตัดต่อ แม่ทำงานใหญ่มันก็ หนักเหลือเกินนะครับทำอยู่คนเดียวนะครับตรงมีรอยรั่วตรงนี้นะครับนี่ฮะ มีรอยรั่วตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอยซึมบ้าง ตรงไหนตรงนี้นี่ตรงนี้มีรอยซึมอยู่ ไม่รู้ซึมมาจากไหน จากข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวมาเช็คบำรุงซ่อมเอาเนาะ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแอร์แวร์นะครับเป็นแอร์แวร์สปริงอากาศนะครับ ตอนนี้แอร์แวร์อยู่ประมาณ3 เมตรนะครับก็เอาไปใช้อยู่ แล้วนะครับนี่ ยังไม่ได้ลองว่า แรงแค่ไหน เดี๋ยวขอลองเปิดดูก่อนนะครับ พบรอยรั่วแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำการแก้ไข ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกมากกว่านี้เดี๋ยว เอาสร้างตัวค้ำยันไว้นะครับเดี๋ยวมันรองรับน้ำหนักน้ำมากเดี๋ยวมันจะหัก หักก็ <laughs> ภรรยาเริ่มบ่นแล้วเริ่มบ่นมากๆเลย แต่เมื่อเช้าก็มาชมนิดนึง <laughs> ขอบคุณครับ การเงินที่มี ความเอื้อเฟื้อในการให้กับผมทำงานนะครับผมเป็นฝ่ายผลิตแยกแผนกกันนะครับเป็นฝ่ายผลิตร้องขอไปก็เริ่มการเงินก็เริ่มบ่นแล้ว เดี๋ยวดูสายนะครับนี่สาย ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ นี่ครับ ไหนเนาะกลับด้าน นี่ครับสายเบอร์นี้เลย ไหนออกใส่ ผมไม่ได้ใส่แว่นตาด้วย นี่นะครับสายเบอร์นี้นะฮะ300/500 โวลต์ PVC /PVC 770 องศานะครับ เบอร์นี้เลยครับ อันนี้เพจปั๊มนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามา เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นเพจปั๊มนี้เลยนะครับ เห็นไหมเพจ นะครับ WCL 2205FT นะครับ ตอนนี้ลองไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะ พาเดินไปว่าเนี่ย60 เมตรก็สาย เดี๋ยวจะเอาสายขึ้นไปบนต้นไม้ ตอนนี้ใช้ไฟนะครับใช้ไฟเรา เพราะว่าความเข้มของแสงของโซล่ายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาทดลองอีกทีหนึ่งว่า ประมาณกี่โมงถึงจะเหมาะสมในการรด นะครับ เดินมาเรื่อยๆนี่ครับวางสายไหม ภรรยาเอาข้าวมาให้กินแล้ว วันนี้ว่าจะเว้นการให้น้ำนะครับเพราะว่า บางดอกเขา บานแล้วด้วยแล้วก็มีความชื้นในดินอยู่พอสมควรนะ นี่ครับแผง ไหลจะสกปรกหน่อย ตอนนี้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะครับเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเลย ต่ออิยุอิญะอยู่ นี่ครับ นี่ผมจะต่อ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ นะครับ ตัวนี้เป็นหลังเต่า ก็คือ จำจากอินเวอร์เตอร์นะครับ จากอินเวอร์เตอร์ UVW เนี่ย เข้ามาตรงตำแหน่งนี้นะครับใน U ถ้าตัวใหญ่มันจะเรียงกันเลยแต่ว่าถ้าตัวเล็กมันจะเข้า คนละด้านกันนะฝั่งนู้นนะครับเข้าฝั่งนู้น UVW นะ W เป็นสีเทานะครับ อันนี้คือจ่ายมา ทีนี้เอาไปใช้ก็คือ ถ้าสับมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ไปที่มอเตอร์ตัวนั้นนะครับเป็นWCL 225FT นะครับเห็นไหมสับปุ๊บ แต่กรณีที่จะสับอะไรก็ต้องมา stop ตัวนี้ก่อนนะครับ stop แล้วก็ให้มันหยุดเป็นศูนย์ก่อน แล้วท่านค่อยมาสับ มาใช้ที่ submerse นี่ฮะ อันนี้คือ submerse submerse ก็เป็น AC แต่ว่าเอา capa ออกก็มาไล่ UVW เอานะครับ แต่ปั๊มสองแรงก็ใช้ได้นะครับจะเอา capa ออกแล้วก็ไล่สาย ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ฮะหลักการเดียวกัน นี่ถ้าสับมาทางนี้ก็จะเป็นสองแรง submerse เดียว submerse เดียวนะครับ นี่ แบบนี้นะครับตอนนี้ใช้ไฟอยู่ นะถ้าปิดก็คืออย่างนี้นะครับก็กด stop นี่กดนี้ เสร็จแล้วก็ มาถ้าต้องการมาที่เรียวก็นี้ สับมาอันนี้ผมยังไม่คลุมนะครับระวัง แล้วก็กดรันต่อ นี่ฮะ ก็อย่างนี้ก็มันก็จะใช้ submerse แล้วเนี่ยใช้ submerse ตัวนี้ตัวเรียว2แรงนะครับเป็น submerse ไฟบ้านเราเนี่ยครับเป็นไฟ AC นะครับ2แรงนะครับลึกอยู่ นี่มันก็ทำงานกุกกักกุกกักอยู่ก็เปิดน้ำเข้าสระไปก่อน เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ โหดีใจวิ่งไปวิ่งมาอยู่คนเดียว <laughs> 7แผงนะครับแผงละ450 วัตต์นะครับ จำไม่ผิดนะ นี่ฮะแผง7แผงนะครับ7แผงก็คูณเข้าไปก็จะไฟมันจะเกิดมันจะได้อยู่ 3,500 วัตต์ นะ เดี๋ยวท่าน คิดตัวเลขเอาแล้วกันแล้วก็ต่อแบบอนุกรมนะครับ ต่อแบบอนุกรมกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาแล้วก็ มาเข้าที่ตัวสวิตช์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใช้โซล่าในการโอ้ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าถ้าเราใช้โซล่าหรืออะไรก็ต้องมาดูว่าเราจะใช้อะไร ถ้าเช้าใช้โซล่าไม่ค่อยดีต้องใช้ไฟก็ดีถ้าว่าเวลาเรารดน้ำช่วงเช้าเนี่ยเราต้องใช้ไฟ นะนี่ผมยังไม่ได้ใช้โซล่าเนี่ยถ้าเป็นการประหยัดก็ ใช้โซล่า แล้วไปปิดไฟ220ก่อนตืดนี่ ฮะ อย่าไปปิดไปสับเลยนะครับเพราะว่า submerse ทำงานหรืออะไรทำงานก็มันจะ spark ให้มันดับก่อนนะครับเวลาใช้ไฟ นี่ฮะ ดับสักงีบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ โยก โซล่า ตึ้ง สมมติทำงาน ตึ้ง submerse เปิดมาอยู่ทาง submerse ทำงานตอนนี้ ตัวนี้ 2.2 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราใช้เป็นปั๊ม2แรงก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเปิด ทางให้ submerse มันไหลตอนนี้มันไหลผ่านทางไอ้ตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวจะมาเดินไฟให้เรียบร้อย มันจะไม่สตาร์ทแรงนะครับมันก็ค่อยหมุนฟีด จากเหมือนเราบิดรถมอเตอร์ไซค์เลย อะไรเงี้ยหลักการทำงานมันไม่ได้ฟึกเหมือน AC ไฟบ้าน เปิดเข้าสระ ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเชื่อมโครงค้ำก่อน เชื่อมโครงค้ำเชื่อมเหล็กค้ำก่อนค้ำน้ำนะครับ เพราะว่าเขารับน้ำหนักตรงนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ติดตามได้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม พบกันคลิปหน้า สุชาติขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ